ก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิล์มซ่าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนเก่านะที่หายไปประมาณ 2-3 ปีได้นะ ตอนนี้ผมก็กำลังคุยนะคุยกับเพื่อนเก่าที่หายโอ้หายโคตรนานนะ ก่อนที่ไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ฟิล์มซ่าพาเที่ยวด้วยนะ ไปรับชมคลิปได้กันเลย
65, baby. Let's go.